7 ข้อน่ารู้อยู่ต่างประเทศ อยู่นอกอยู่ไกล บูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ยังไง ข้อ 1 สามารถนำรูปเหรียญหรือองค์ลอยรูปไอ้ไข่มาบูชาได้ ดวงจิตไอ้ไข่สามารถสื่อสารได้ตามรูปหรือเหรียญเหล่านี้ ขอแค่มีจิตใจที่สื่อถึงกัน รักษาศีลและหมั่นทำความดี ไอ้ไข่ก็จะเห็นและรับรู้แน่นอน ข้อ 2 ในการขอพร ควรระวังให้ดีเมื่อขอ-พูดไปแล้วอาจจะลำบากได้เช่น แดงขอพรว่าจะไปแก้บนที่วัดไอ้ไข่ ถ้าตัวเองได้สมตามที่ขอแล้ว แดงจะไปแก้บนที่วัด ด้วยการรู้ไม่ถึงการ ขอตามคนอื่น แต่ลืมนึกคิดไปว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศ ไกล มาเดินทางไม่สะดวกติดธุระ หรืออยู่ภาคเหนือไม่มีเวลา ไม่มีโอกาสได้มาแก้บน ฉะนั้นต้องดูถึงความสามารถของตัวเองด้วย ข้อ 3 ถ้าบ้านอยู่ไกล ก็สามารถบนไอ้ไข่ได้ว่าจะแก้ที่บ้าน หรือจะบนที่วัดใกล้บ้านก็ได้ จะสะดวกมากกว่า เพียงหารูปภาพปริ้นออกมา หรือจะเป็นเหรียญรูปองค์ลอยของไอ้ไข่ ก็ทำได้เช่นกัน หรือท่านสามารถนำรูปไอ้ไข่มาใส่ในหน้าจอมือถือ หรือหน้าจอโทรศัพท์ของท่านก็สามารถทำได้ ข้อ 4 เรื่องการบนจะต้องจุดธูป3ดอกต่อหน้ารูปไอ้ไข่ก็ได้ หรือจะบนปากเปล่าก็สามารถทำได้ เพราะชาวบ้านในสมัยก่อนแถวบริเวณวัดไอ้ไข่เจดีย์ได้ทำการบนเพียงปากเปล่า พูดลอยๆไปเป็นภาษาใต้ว่า ไอ้ไข่เฮ้อ ขอให้ผมรวยทีช่วยแล้วตะ ควายสู้แล้วแล้วนี่ ช่วยทีตะ ของวดนี้ช่วยฮิต3ตัวตรง ให้มีตังปลดหนี้ที่งวดนี้ อะไรประมาณนี้ ข้อ 5 สำคัญมากเวลาท่านได้ตามที่ขอแล้ว ต้องมาแก้บนตามที่ได้บนได้รับปากเอาไว้ ตอนบนต้องบอกชื่อจริง นามสกุลจริง ชื่อเล่น ด้วย วันเวลา ถ้าหากต้องแก้บน วันเดือนปี เพราะคนที่ขอและบนมีจำนวนมาก ไอ้ไข่ไม่สามารถจำได้หมด แต่ก็จะมีบริวารที่ไอ้ไข่ชวนมาอยู่ด้วย ช่วยจำช่วยบอกอีกที สังเกตได้จากรูปปั้นไก่ที่มีจำนวนมากที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช 1 รูปปั้นเท่ากับ 1 ดวงจิต ข้อ 6 ต้องชัดเจน เพราะไอ้ไข่ช่วยแล้วก็ต้องการบุญ ต้องการสิ่งของเพื่อบำรุงอยู่ในโลกวิญญาณ ไปช่วยเพื่อนๆไอ้ไข่เช่นกัน ไอ้ไข่เฝ้ารออยู่ สิ่งที่ชอบ สมัยก่อนอาจจะเป็นน้ำแดงหรือขนมไทยๆ แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนไป อาจจะเป็นน้ำอัดลม KFC ขนมใหม่ๆ ในสมัยนั้น โดนัท ของเล่นในสมัยนั้น รถบังคับ หุ่นไอรอนแมน สไปเดอร์แมน มาเวล หรือการ์ตูนในยุคนั้นๆ เพราะไอ้ไข่อยู่กับเราทุกที่ บางท่านไปดูหนังไปซื้อของ ไอ้ไข่ก็ไปเห็น ก็เลยอยากเล่น อยากได้ ไอ้ไข่สามารถรับรู้ได้ ข้อ 7 ช่วงเวลาแก้บนตอนไหนดี ต้องดูความเหมาะสมว่าเราสะดวกไหมวันนี้ ไม่แก้บนในวันพระ วันอื่นสามารถแก้ได้หมด ช่วงเวลาที่ดี สมควรเป็นบนตอนเช้า ลาของได้ตอนบ่าย หรือถ้ารีบก็รอให้ธูปที่จุดหมดก่อน แล้วจึงลาของไหว้ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะคะ ขอได้ไหว้รับ